สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า
เคลียร์เคลียร์ออก โอ้ย
ขอคาถาแด่สาว ขอคาถาแด่สาว
โอ้ย
มาเอามินจ้ามันต่อได้บ่
ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาขับแกนจงอางครั่งสดแจ้งค่ะเขามาเก็บผักชีเล็กค่ะบัดนี้เขาก็เลยมาเจอของดีนะคะ
ไปดู
น้ำผึ้งเดือน5ค่ะ มิ่มเดือน5ค่ะพี่น้อง
เอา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 
เลย
มาพี่น้องมา
งาม
เออ
เจ้าคือบ่ทองมนต์
เดี๋ยว
ระวังมันตอดเด้อ
มันคือบ่ใหม่บะนี่เหรอ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
เอา มึงทาไปตั้งมึง
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยี่หลีสิ
บ่ไหวบ่ไหว ข้าวสารเสกข้าอยู่ไหน
ไปพุ่นไปองค์ไปทางองค์
มานี่ ข้าวสารเสกข้าอยู่ไหน มึงต้องเจอ โอ้นโมตัสสะปะกุดุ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 ดุเปี้ยงเนี่ย ข้าวสารเสกของข้า อาจารย์กุยโกโคโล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 เพียงเนี่ย
เอา
มันตายเพราะ มันเป็นคนใส่ได้ตายเพราะเหม็นปาก
เอาไปใกล้
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน
ๆวิ่น หัวใหญ่แท้ยาย พาดพี่น้อง ใกล้ๆใกล้ๆโอ้ย สะอ่อนสุดเด้
รู้สึกอันนี้ใส่อยู่ที่หน้าเนี่ย
เอา นั่นนี่นั่นนี่
มันออกมาได้
ขอสารเสกอีกก่อน โอมโคโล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  เพียง ที่ไหนนี่
ตัดแล้วก็โจงมาเลยยาย
ฮะ
ตัดโจงมาเลย
สุดเอา
ตัดเดือดจุงมากหรือเปล่า
เออ
มิน
โจงออกมาเลยแล้วก็มาขวดเอา
แต่มันซื้อหมอลำ สุดเอามินจ้ะ สุดเอามินเลิศ สุดสุด แล้วพี่ไผ่ มาพี่ไผ่คือเราเหรอพี่ ผู้ใดอ่ะไหนก็เล่าไปคือผู้ใดลูกจ้า
โอ้
เนี่ย
ขวดนั้นเอานั้นขวดเอานั้นขวด
เดี๋ยว
เอาสักกัน
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว
เอาข้าวสาร โอ้มันน้ำหวานใหญ่แท้
นี่ไงพี่น้อง
เนี่ย
ขวดเลยย่ายเอานั่นขวดเลยขวดออกเลยเออนั่นนะขวดเลย เออ
ไปลูก
ขวดแล้วก็ย่างนี้ป้อม ขีบกระเป๋าที่บัด เดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวเอาไม้ให้ เอาเนี่ยเอาเนี่ย นี่ไม้นี่ไม้นี่ไม้
เอาเรียวเอาเรียว
ขวดเลยเอานี่เอานี่ขวดขวด
คือพวกออก
ขวดเนาะ เจ้าพ่อขวดเนาะ
ภาษาน้ำแม่ถึงว่าลูก
เอาข้าวสารเสกมา
แล้วว่าสุดนอนเลิศ
ไม่ไม่ไม่
เอ้ย
เป็นผู้ถ่ายคลิปเป็นผู้เอาออกซอยบ่อยู่นี่เอ้า นี่นี่เอ้าเจ้ากับบ้างมาทั้งไตไหมอันคนควรบ้างมาทั้งไตเราไม่เฮ็ดเอา เออ
จ้าสุดเอามิม
เอาจมมันอันนี้
โอมคนเลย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 
บินนี้กันเลย สวัสดีค่ะ
เคลียร์เคลียร์ออก
อยากจะช่วยกระสีกระท่อนด้วยจ้า
โอ้ย
ขอคาถาแด่สาว ขอคาถาแด่สาว
โอ้ย โอ้ย มันซอดนะพุ่นพุ่นใดพุ่น
อันนี้มันโตอ่อนอยู่
เน้นน้ำบานเนาะ
โอ้น้ำหวานหลายครับเนาะ
ก็สร้างอันน้ำเอาคนก็เอา เว้ย แล่นบัดนี้ แล่นหนทางหนยาย
มันเห็นสุดมันกะย่านเด้อ ฟังแจ้งให้เราได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปก่อน
<laughs> เนี่ย เนี่ยโอ้ โอ้ย นี่
ขอแล้วยันสุด
ได้เหียทางใหม่ๆอยู่ โอ้ยแล้วไปได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆเลย
แล่นแล่นเลย
กลัวก็ได้
เนี่ย
บาด
Amazing
สวยมากเลยค่ะ
ไม่สวยจริงทำไม่ได้ค่ะ
มันตกไหมบ่ตกจ้า
เอาติดไว้คือเก่ากัน ต่างภาพโอ้บ่ได้ดอกออกแล้ว พูดน่ะหัวน้ำหวาน โอ้ เปิดหมวกก่อน โอ้โอ้โอ้อาจารย์กวยสิตาย อาจารย์กวยสิตาย จิกตัวหนึ่ง
เอา บ่เป็นหยัง เอา
นี่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มื้อนี้
จำให้เพิ่นเบิ่งแหน่จำกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แม่ตีมาเอามี อยู่
โอ้ยเนาะ เอานี่ไปก่อน
เป็นตกไม้ก็ตก
คุณอุ้ยอุ้ย
อืม
มึงอันนี้ถือกันนั่น
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หาแนวมา
บ่มีตัวเลยค่ะมีแต่น้ำหวาน
อาจารย์ ใจจริงมันลงมีก่อนเราเด้อ
เอา
เลิศ น้ำผึ้งเดือน 5ค่ะ เบิ่งไฟไหม้เสีย จะว่าไฟไหม้เสีย จะว่าไฟไหม้เสียสอดจงโปง
เอา
ได้แล้วจ้า
เต้นมานี่ได้แล้ว
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวา ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องนะคะ สาวจงอางพามาเอามิมค่ะมื้อนี้ค่ะ พูดน่ะ หัวน้ำใหญ่ค่ะ นะคะแต่ว่าห้างน้อยนิดน้อยนิดเดียวค่ะ หัวก็มาสางเนาะนี่ นิดเดียวค่ะ ห้างน้อยนิดเดียวค่ะหัวนี่ใหญ่หนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะหากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะ หวานหวาน ต้องเจอคำสารเสกอาจารย์คุย โอมโคโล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 เฟี้ยงเนี่ย ค่ะพี่น้องค่ะผลงานค่ะหลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะมองนี้อันย่านแม่มันตอดค่ะมันก็เลยถือไม้มันก็เลยบ่สวยงามค่ะโอ้ยก็เลยผิดพลาดซ้ำเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ